ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผม Captain Dear ในช่อง Captain Dear พาบินนะครับ วันนี้ก็ได้รับคอมเมนต์จากพี่ ปรีชา ตึงสวัสดิ์นะครับ พี่ปรีชาตึงสวัสดิ์นี่ก็มาคอมเมนต์ผมหลายคอมเมนต์เลยนะครับ ก็พี่เขาบอกว่าพาชมฐานทัพเรือเรียมด้วยครับ จากที่ผมลงคลิปไปก่อนหน้านี้ประมาณ สองสาม คลิปนะครับ ผมได้พาทุกท่านบินไปที่จังหวัดสีหนุนะครับหรือหรือบริเวณสีหนุวิว นะครับ แล้วก็ไป landing บริเวณนั้นด้วยนะครับ ก็มีพี่ท่านนี้มาคอมเมนต์ว่าพาชมฐานทัพเรือเรียมด้วยครับนะครับ ก็อยู่ที่บริเวณสีหนุวิวนะครับ หรือท่าอากาศยานนานาชาติสีหนุนั่นแหละ แต่ผมก็ลืมไปนะครับว่าเขามีฐานทัพ นะครับ ผมก็เลยไปหาว่าเอ๊ะฐานทัพเขาอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ซูมไปซูมไปก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ มีท่าจอดเรือชัดเจนนะครับผม ก็ไปหาศึกษาอ่านข้อมูลมานะครับ มันจะอยู่บริเวณ เขาเรียกว่าอะไร Bay of Light นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นสันเขื่อนนะครับ ที่ แม่น้ำอะไรสักอย่างหนึ่งมาออกตรงเนี้ยนะครับ แม่น้ำเบงอะไรเนี่ย เบงทม อังเก็บอะไรสักอย่างนะครับ ก็จะมีชายทะเลมีอะไรอยู่ตรงนี้บริเวณฐานทัพเรือครับท่าอากาศยานสีหนุก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณแถวๆตรงเนี้ยนะครับ Bay of Light หรืออะไรสักอย่าง อ่ะโอเคนะครับ อยู่ประมาณตอนใต้ของจังหวัดพระสีหนุนะครับ อยู่ตรงนี้ ผมก็มาบินแถวๆนี้นะครับ บินวนเวียนไปแถวๆตรงเนี้ยนะครับ เพื่อที่จะทำการสำรวจนะครับผม โอเคนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านตั้งไปเลยนะครับ เอาจากจังหวัดตราดของเราแล้วกันที่ใกล้ๆที่สุดนะครับ ก็น่าจะประมาณ สองร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลา สิบสาม นาทีตามที่เขากำหนด แต่ที่จริงก็ น่าจะไม่ไม่นานถึงขั้น สิบสาม นาทีนะครับ จุดนี้นะครับที่ผมจะไปนะครับ อ่า โอเค ตำแหน่งตรงกันกับ จี พี เอส เมื่อกี้เลยนะครับ ก็คืออยู่ใต้สนามบินนานาชาติสีหนุนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ฐานทัพเรือเรียมนะครับ ที่เราจะไป ก็จะมีอ่าวมีอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ บินผ่านจังหวัด สีหนุมาทางตอนใต้นิดนึงนะครับ แล้วก็ ผ่านทะเลฝั่งอ่าวไทยนะครับ ลงมาตรงนี้ อ่ะ โอเคนะครับ ไปบินกันเลย ท่านใดที่ชื่นชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Channel กัปตันเดียนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ take off จากสนามบินตราดนะครับ แล้วก็จะจับเวลาไปด้วยนะครับผม ว่าใช้เวลากี่นาที นะครับผม แป๊บนึงนะผมขึ้นนาฬิกาก่อน ขอบคุณพี่ปรีชาตึงสวัสดิ์นะครับ ที่คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับผม ถ้าอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรอีกก็สามารถที่จะพูดคุยกันมาได้เลยผ่านช่องคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำตามให้ ถ้าผมเห็นคอมเมนต์นะผมก็จะตอบให้นะครับผม โอเคนะครับ ออกเดินทางกันเลยไปจังหวัดตราดครับผม จากจังหวัดตราดไปสีหนุครับผม มาดูกันว่าจะใช้เวลากี่นาทีนะครับ ไปดูฐานทัพเรือเรียมกันนะครับผม โดยใช้เครื่องบิน Gripen นะครับ ล้อขึ้นครับผม โอเคครับ เราก็จะเลี้ยวไปทาง ประเทศกัมพูชา โอเคนะครับ เครื่องบิน Gripen เรากำลัง take off จากสนามบินตราดนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบิน อะไรนะ สีหนุ International กันเลยนะครับ แล้วผมก็จะพาทุกท่านไปดูฐานทัพเรือเรียมนะครับ ในแบบโปรแกรมจำลอง Flight Simulator นะครับ ท่านใดที่อยากให้ผมไปที่ไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ take off จากแผ่นดินไทยเรียบร้อยนะครับ มุ่งหน้าไปยังพนมเปญ เอ้ยไม่ใช่พนมเปญเลย สีหนุนะครับผม สามารถ donate มาพูดคุยกันได้นะครับผม หรือว่าบางท่านก็กด Super Thanks มีบางท่านนะครับให้มาตั้ง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณมากจริงๆนะครับ แสดงว่าท่านชื่นชอบคอนเทนต์ของกัปตันเดียใช่ไหมครับ ถ้าท่านใดชื่นชอบคอนเทนต์แนวๆนี้นะครับ สามารถ donate มาได้เป็นการสนับสนุนการทำคอนเทนต์นะครับ คือกัปตันจะได้กัปตันเดียจะได้โดยตรงเลยนะครับ ก็คือจะได้รับรายได้โดยตรงนะครับ ไม่ต้องผ่าน YouTube นะครับ ยอดวิว รายได้จากยอดวิวนี่นิดเดียวนะครับ <laughs> แต่ว่าถ้า donate มาโดยตรงก็ได้โดยตรงเลยนะครับผม ก็แล้วแต่ศรัทธาครับ แล้วแต่ศรัทธา แล้วผม ก็มาทำคอนเทนต์ตามใจท่านผู้ชมนะครับ อยากให้ผมบินไปไหนก็ไปได้นะครับ เกมนี้ต้องซื้อนะครับ อุปกรณ์ในการบังคับเครื่องบินก็ต้องซื้อทุกอย่างนะครับผม แล้วก็เครื่องคอมพิวเตอร์ก็ต้องแรงพอสมควรนะครับ ที่จะสามารถบินได้ขนาดนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขอเอา คิว อาร์ Code ออกแป๊บนึงเพื่อให้เห็นมุมมองเครื่องบินสวยๆนะครับผม บรรยากาศกำลังสวยงามครับ มีหมอก นะครับ มีหมอกเต็มที่เลยนะครับผม นี่เครื่องบิน Gripen เรากำลังบิน มาอย่างสวยงามนะครับ ดูนะครับ บรรยากาศในณขณะนี้นะครับผม สวยมากนะครับ สวยมาก นี่แหละ คนที่ชอบนั่งเครื่องบินเนี่ยก็จะเห็นมุมมองที่บนพื้นดินไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ ต้องนั่งเครื่องบินขึ้นไปเท่านั้นถึงจะเห็นบรรยากาศแบบนี้ได้นะครับ แต่อันนี้ผมมาจำลองให้ท่านได้ดูได้เห็นใน YouTube เลยนะครับผม นี่คือเครื่องบิน Gripen ของไทยเรานะครับ สวยไหมครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับผม เราจะเลี้ยวสวยๆนะครับ ให้แสงอาทิตย์ส่องพาดผ่านเครื่องบินมานะครับ ระยะทางไม่ไกลมากครับ สองร้อยยี่สิบ กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ที่ผมวัดให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ จากจังหวัด จากสนามบินตราดนะครับ จะไปจังหวัดสีหนุ บินแบบกระจัดนะครับ บินแบบการกระจัดก็หมายถึงว่าบินตรงเลยไม่ต้องเลี้ยวอ้อมตาม ภูมิประเทศเหมือนกับเราขับรถนะครับ เครื่องบินนี่คือมันไม่ต้อง เอ่อเลี้ยวซิกแซกซิกแซกนะครับ สามารถบินตรงๆไปได้เลยนะครับ เอาช่องทางที่ไวที่สุดเร็วที่สุดนะครับ นี่ยังเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมขับนั่งเครื่องบินถึงถึงเร็วกว่านั่งรถนะครับ เพราะว่าเครื่องบินมันไม่มีการเลี้ยวซิกแซกไม่มีขึ้นโนนขึ้นขึ้นโนนขึ้นเนินลงเนินนะครับ แล้วก็ไม่มีในส่วนของแรงเฉื่อยที่มาจากล้อนะครับ ก็คือเรายกล้อขึ้นมาจาก จากพื้นดินแล้วเก็บล้อนะครับ แล้ว เรื่องอากาศพลศาสตร์ของตัวเครื่องบินมันก็ ลู่ลู่ลมอยู่แล้วนะครับ ลมที่บินผ่านมาก็ อาจจะปะทะตัวเครื่องแล้วก็ผ่านไปนะครับ มันทำให้เครื่องบินบินได้เร็วขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเครื่องบินรบนะครับ ความเร็วเนี่ยน่าจะประมาณ เกือบเกือบ สามพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ลองไปแปลงดูก็ได้ครับ ประมาณ สองจุดเจ็ด สองจุดแปด มัค ครับ ผมบินความเร็วสูงสุดครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุด เท่าไหร่เนี่ย นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะบินความสูงเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ความสูงด้วยนะครับ เรื่องของความเร็วชั้นบรรยากาศ ความหนาแน่นของ ของชั้นบรรยากาศก็มีผลต่อ ต่อความเร็วของเครื่องบินอยู่นะครับ ไปครับ โอเคนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Channel กัปตันเดียด้วยนะครับ หรือว่าอยากจะให้ผมบินไปไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็สามารถสนับสนุน donate ให้กัปตันโดยตรงเลยนะครับ โดยสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนนะครับ หรือว่ากดเป็นเลขบัญชีมาเลยก็ได้นะครับผม เป็นการสนับสนุนคอนเทนต์โดยตรงเลยนะครับผม ตอนนี้กำลังพาทุกท่านนะครับ ไปชมฐานทัพเรือเรียมนะครับ ของประเทศกัมพูชานะครับ ที่สร้างมาโดย ประเทศจีนหรือเปล่า เดี๋ยวผมขออ่านข้อมูลแป๊บนึง ฐานทัพเรือเรียมนะครับ หรือเรียม Naval Base นะครับ เป็นฐานทัพ ที่ดำเนินการโดยกองทัพเรือกัมพูชาบนชายฝั่งอ่าวไทย ในจังหวัดพระสีหนุประเทศกัมพูชา ฐานทัพมีพื้นที่ครอบคลุม หนึ่งร้อยเก้าสิบ เอเคอร์ ตั้งอยู่บนคาบสมุทร ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองหลวงของจังหวัดคือ กรุงพระสีหนุนะครับ ท่านก็สามารถไปอ่านได้ที่ วิกิพีเดียนะครับ วิกิพีเดียได้เลยนะครับผม ผมจะอ่านคร่าวๆนะครับ สร้างโดยบริษัท China Metallurgical Group นะครับ บูรณะและขยายนะครับ เจ้าของผู้ดำเนินการคือกองทัพเรือกัมพูชา แล้วก็กองทัพ เรือ กองทัพปลดปล่อยประชาชนนะครับ หรือกองทัพเรือจีนนั่นแหละนะครับ ก็มีสองฐานทัพนะครับที่ใช้ใช้งานร่วมกัน นะครับ แต่ได้ยินว่า จะให้อเมริกามาจอด <laughs> สร้างโดยจีนให้อเมริกามาจอด อันนี้เหมือนเหมือนกับว่าหักหลังกันหรือเปล่าครับ เออ แปลกๆนะครับ สร้างโดยงบประมาณฐานทัพเรือจีนนะ ก็มีการซ้อมรบร่วมกันหลายอย่างนะครับ ไม่รู้ว่าเขาง้องอนกันหรือยังนะครับ ในเรื่องนี้นะครับผม โอเคนะครับ กำลังเดินทางไปเกือบๆถึงแล้วนะครับ เกือบๆถึงใช้เวลา เจ็ดแปด นาทีแล้วนะครับ ข้างหน้าน่าจะเป็นจังหวัดพระสีหนุนะครับ นี่นะครับ จังหวัดพระสีหนุ ประเทศกัมพูชานะครับ เราเอาเครื่องบิน Gripen เราบินมานะครับผม โอเคนะครับ เมื่อถึงแล้วผมก็จะทำการหยุดเวลานะครับผม สังเกตว่าบินนานไปนะ เพราะว่าผมบินในระยะที่สูงเกินนะครับ มันจะมีพื้นที่ที่มันจะมีระดับเลเวลความสูงที่ความเร็วได้ได้ความเร็วสูงสุดอยู่นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ถึงจังหวัดพระสีหนุแล้วผมจะหยุดเวลานะครับ โอเค หยุดเวลาตุ้ม แปดนาทีสามสิบแปดวินาทีนะครับ ถึงจังหวัดพระสีหนุเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาทุกท่านไปบินโฉบต่ำๆนะครับ เพื่อ ให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ ว่าฐานทัพเรือเรียมเป็นยังไงนะครับผม อยู่ตรงไหนเอ่ย อ่าอันนี้ผ่านผ่านจังหวัดพระสีหนุมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าฐานทัพเรือเขาอยู่ตรงไหนนะครับผม ลดความเร็วก่อนเพื่อที่จะหาตำแหน่งได้ง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นต้องหาสนามบินก่อน มันอยู่ตรง Light Light of Beach เดี๋ยวไปดูกัน นะผมน่าจะเห็นแล้วนะครับฐานทัพเรือเรียมนะครับ น่าจะตรงนี้นะครับตรงพื้นที่ดำๆเห็นที่ผมเอาเมาส์ชี้ไหมครับ ถ้าท่านได้เห็นก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าวนะครับเป็นเป็นคล้ายๆกับ เป็นเขื่อนกักเก็บน้ำอะไรของเขานั่นแหละนี่สนามบินนะครับ นี่นะครับฐานทัพเรือเรียมก็น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นแง่งดำๆที่ออกยื่นออกมาจากพื้นดินนะครับ เห็นไหมครับพี่ปรีชานะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับถ้าพี่เห็นแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับ มีตรงยื่นมา สามที่นะฮะมีตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับไปดูว่า ฐานทัพเรือจีนเขาเอาเครื่องเอาเอาเรือเขามาจอดที่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวบินไปต่ำๆถ้าท่านใดมองเห็นเครื่องเรือรบของจีนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ นี่หรือเปล่าเอ้ยนี่ไงนี่ไง เห็นไหมครับ นั้นน่าจะเป็นเรือรบหรือเปล่า อ่าโอเคนะครับเรือรบของ ของกัมพูชาหรือเปล่านะครับ ท่านใดชื่นชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับกัปตันเดียได้นะครับเดี๋ยวจะพาบินกลับไปดูว่า ตรงนั้นใช่เป็นภาพเรือรบของกัมพูชาหรือเปล่านะครับที่จอดอยู่บนท่าเรือ นะครับเมื่อกี้นี้เลย อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะเพราะว่าผมเลี้ยวเร็วเกินไป นะครับ อ่าเดี๋ยวค่อยๆบินไปใกล้ๆนะครับ บริเวณนี้ก็คือฐานทัพเรือเรียมนะครับน่าจะเป็นฐานทัพจริงๆแหละเพราะว่ามันมีเหมือนกับ อาคารคล้ายๆว่าเป็นฐานทัพนะครับอ่ะนี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่จะน่าจะเป็นเรือรบของกัมพูชานะครับ ที่จอดอยู่ตรงนี้นะ ใช่หรือเปล่านะครับถ้าใช่ก็ คอมเมนต์มาบอกกล่าวกันได้นะครับ ฐานทัพเรือเรียมนะครับมีท่าจอดอากาศเรือนะครับเรือต่างๆของ กองทัพกัมพูชานะครับ ได้ยินว่าจีนมอบให้มาสองลำนะครับไม่รู้ว่าจอดอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ โอเคนะครับ ผมบินฮอปต่ำๆ โอเคเดี๋ยวผมจะลองบินกลับไปดูอีกทีนะครับ อ่าพาทุกท่านมาชมฐานทัพเรือเรียมเรียบร้อยนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบก็สามารถ ที่จะโดเนทหรือว่ากดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องกัปตันเดียได้นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูฐานทัพเรือเรียมนะครับ เผื่อเป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่ไทยเราจะสามารถตัดกำลังทางเรือของเขาได้นะครับ ซึ่งไม่ต้องถึงมือ Gripen เราก็ได้ครับฐานทัพเรือเรา กองทัพเรือเราเก่งอยู่แล้วนะครับสามารถที่จะควบคุมได้แน่นอนนะครับเพราะว่ากองเรือเราก็ ไม่ใช่ว่า เล่นๆนะครับเรามี ฐานทัพเรือมีกองทัพเรือที่แข็งแกร่งพอสมควรในภูมิภาคนี้นะครับ ใช้เรือพิฆาตแค่ลำเดียวก็น่าจะจบแล้วนะครับเฉพาะกองทัพเรือนะครับ ไม่ต้องถึง Gripen ก็ได้ แต่เขาก็สามารถทำงานสัมพันธ์กันได้นะครับ ระหว่างกองทัพเรือกับกองทัพอากาศนะครับ Gripen กับเรือรบของไทยก็สามารถที่จะ ลิงก์ข้อมูลหากันได้นะครับ อันนี้เกาะอะไรเอ่ย มีหาดมีอะไรด้วยนะของกัมพูชานะครับ ผมจะค่อยๆบินกลับไปดูไปโฉบฐานทัพเรือเรียมอีกรอบนึงนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ เพื่อเป็นการตอบ พี่ปีชานะครับ ผมทำสำเร็จแล้วนะครับ ผมมาที่กองทัพ เรือของกองทัพเรือหรือฐานทัพเรือเรียมของ กัมพูชาเรียบร้อยแล้ว ผมขออนุญาตนำ Gripen ลงจอดบน สนามบิน สีหนุอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ ใกล้ๆกันเลยนะครับนี่นะครับ สนามบินพระสีหนุนะครับ ในมุมมองของนักบิน Flight Simulator นะครับผม เดี๋ยวจะทำการ landing ที่นี่เลยนะครับ เพราะว่าบินกลับไปก็เสียเวลาครับ เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผม โอเคนะครับ อย่าลืม donate มาสนับสนุนช่องกัปตันเดียด้วยนะครับผม หรือว่าอยากให้ผมบินไปที่ไหนอีกก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับ อยากจะให้บินจากที่ไหนไปที่ไหน นะครับ หรือว่าเอาแค่จุดหมายปลายทางมาก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับผม โอเคนะครับ เมื่อ landing แล้วผมก็จะขออนุญาต บอกลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ อาจจะมีคอนเทนต์ที่มาจากคอมเมนต์ของพี่ๆหลายๆท่านนะครับ ที่คอมเมนต์มาพูดคุยกัน นะครับผม โอเคนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้ <laughs> สำหรับวันนี้ช่องกัปตันเดียก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ landing อย่างปลอดภัยนะครับผม เมื่อกี้เกือบหัวทิ่มไปแล้ว โอเคนะครับ เบรก เบรกเรียบร้อย โอเคครับ จอดที่สนามบินพระสีหนุวิว International Airport แล้วเรียบร้อยนะครับผม